สวัสดีค่ะ พบกับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า นี่วันนี้น้องตั้นจะพามาดูดอกไม้ สวยๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ออกลูกเล็กเต็ม เต็มเลยนี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ต้น ค่ะนี้เรียกต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ สารพัดนึกโบราณค่ะ มันกะสิเป็นสีหกๆแน่เด้อค่ะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาจัดสวนใหม่ค่ะ นี่ เพราะว่าน้องตั้นชอบมักปลูกต้นไม้ค่ะ ดอกต้นไม้ประดับ ตื่นเช้ามามา มันยืนแนมเบิ่งค่ะ อ๋อ คืองามแท้ ทำงานมาเหนื่อยๆก็หายเหนื่อยเลยค่ะ นี่กำลังสวยเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกโบราณ อันนี้คือค่ะ ค่ะ เลี้ยง เลี้ยงไว้ดูค่ะ นี่ปลูกเลี้ยงไว้ดู เพราะว่าหนูชอบปลูกต้นไม้ค่ะ ค่ะ
โอ้เต็มหนึ่ง เนื้อหันน่ะดอกเอิงน่ะ
นี่ค่ะ
เว้ยมันจะไปหาเก็บไก่ดอก
นี่ต้นผักหวานช่างเทอดค่ะ นี่เพิ่น เพิ่นเอามาปลูกค่ะ ก้นมาแต่โคกพู้นล่ะค่ะ ก้นมาแต่ไร่นาค่ะ นี่ ต้นบักเหยอเลยค่ะ พู้นน่ะ ใหญ่มากค่ะนี่ ผักหวานช่างเทอดเพิ่นปลูกไว้ค่ะ อันนี้ก้นมาปลูก ปลูกต้นเดียวนะคะพู้นน่ะ บัดนี้ช่างเทอดเพิ่นสับสับสับอ้อม อ้อมเงาค่ะ แล้วก็แตะขึ้นเต็มเบิดเลยค่ะ จะ จะต้นเดียวเป็นสิบต้นค่ะ อันนี้ต้น โอ้ เป็นมะแล้วตัวนี้ นี่ค่ะ มังคุดช่างเทิด ค่ะนี่ ได้ผลแล้วหนึ่งลูกค่ะ มังคุดช่างเทิด ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ได้เสิร์ฟปุ๋ยปลูกทิมเบนธรรมชาติ หวานหวานค่ะเนี่ย มังคุด โอ้ยละมุดเนาะหมอผิด <laughs> มาละมุดค่ะ นี่โอ้
ลงคลิป
กำ กำลังเป็นมะค่ะนี่โอ้โห
ลง
เป็นลูกออกลูกเยอะเลยค่ะนี่ นี่
เอาเวลาเอายอดคนดูไปเรื่อยๆละบัดนี้
ค่ะ อันนั้น นี่หนึ่งลูก เอาเบิดต้นได้มาเหยื่อต้นหนึ่งค่ะ
ได้ไปได้เวลาฮอด
ต้นเดียวมาเหยื่อมาเดียวค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้ทมเป็นซ่อมาน้อยๆอยู่นี่ค่ะ
สี่พันชั่วโมงนี่ก็ ได้การแล้วล่ะเปิด
มังโอ้ยละมุดค่ะละมุดช่างเทิดเพิ่นปลูก ปลูกไว้
ผ่านตัวนี้ได้ก็สบายแล้วบ่เนี่ยได้เงินเลย
ได้ ไม่สี่ปีห้าปีแล้วมั้งนี่ค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรอะไรเลยค่ะ
ไว้ลงคู่มืออันนี้เราลงคู่มือเราก็ต้องได้คนเบิ่งคู่มือคนติดตามคู่มือ
ธรรมชาติ
พอสี่พันชั่วโมงนี่ก็
ปีปีหนึ่งจะได้
เปิดฟรีเอาเงินเลยบัดนี้สิ้นเดือน
ออกผลอยู่สามครั้งค่ะ ค่ะ ละมุดค่ะ ละมุดช่างเทิด ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
เงินเดือน
ฝากชมคลิปให้จบด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่ ซับสไครบ์ให้ค่ะ
ลงเพื่อเรา